ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ จะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของ งานพิธี พระราชทานเพลิงศพ ของหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ สุวรรณ ฐานิสโร นามสกุลท่านแย้มใย ที่จะมีขึ้นในวันที่ 27 มีนาคมปีพุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้ ในงานพิธี เราจะเริ่มพิธีตั้งแต่วันที่ 25 วันที่ 25 นั้นก็จะมีพิธี สวดเปิดศพในช่วงประมาณ 4 โมงเย็น ตอนกลางคืน เวลา 1 ทุ่มตรง ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา โดยพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าวัดวัดเขียนเขต แล้วก็มีการสวดพระอภิธรรมโดยคณะสงฆ์ของวัดเขียนเขต จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 26 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ก็จะ ถวายภัตตาหารเพลกับภิกษุจำนวน 100 กว่ารูปนะ แล้วก็จะมีการ สวดมาติกาบังสกุล เพื่อเป็นทักษิณานุผล อุทิศให้กับหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองปทุมธานีอดีตเจ้าวัดวัดเทียนถวาย แล้วก็จะมีพิธีแห่ศพขึ้นสู่ เมรุลอย ในวันที่ 27 ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในเวลา 16 นาฬิกา แต่ถือตามหมายรับสั่ง ที่ได้จาก หน่วยงานราชการก็จะ พระราชทานเพลิงศพเวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นอันนี้ก็เป็นขั้นตอนพิธี ที่จะมีขึ้นในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ ฉะนั้นก็จึงประกาศประชาสัมพันธ์ ไปยังญาติโยมผู้เป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์และญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่มีจิตศรัทธา ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ ว่าเราจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ โยมมีจิตศรัทธาก็มาร่วมกัน นะในวันที่ 25 26 27 นะทั้ง 3 วันนี้นะ ใน งานพิธีนะ ก็จะมีโรงทานหรือรับโยมผู้เป็นเจ้าภาพโรงทาน นะ ต้อนรับขับสู้นะญาติโยมพุทธศาสนิกชนและก็พระภิกษุสามเณร นะที่มาร่วมในพิธี ทั้งพระมหาเถระนะผู้เป็น คณะสงฆ์ซึ่งเป็นประธานโดยมีการนำของพระเดชพระคุณ ท่านอาจารย์เจ้าคณะจังหวัดคือพระธรรมรัตนาภรณ์นะเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวัดวัดเขนเขต แล้วก็คณะสงฆ์ อำเภอเมืองปทุมธานีนะโดยการนำของ ท่านอาจารย์พระมหาถาวรธีรจิตโต เจ้าคณะอำเภอเมืองปทุมธานีเจ้าวัดวัดบางหลวง เป็นเจ้าภาพร่วมกันในพิธีพระราชทานเพลิงศพนี้ด้วยนะก็ขอเจริญพร หลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ ชื่อเดิมท่านชื่อว่าสุวรรณ นามสกุลแย้มใยนะ ท่าน ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดเทียนถวาย เมื่อปีพ.ศ. 2513 นะเป็นต้นมานะ ในขณะที่ท่าน ดำรงคงชีวิตอยู่นะ ท่านได้ทำงานพระศาสนาอย่างมากมาย ทั้งในส่วนของ การ พัฒนาวัด การพัฒนาบูรณปฏิสังขรณ์ ถาวรวัตถุ ของวัดเทียนถวายแห่งนี้ เดิมที วัดเทียนถวายแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่ วัดเทียนถวายนี้สร้างเมื่อปี 1880 แล้วก็ ถ้าพูดในเรื่องของ ยุคสมัยนะเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นกรุงอยุธยานะต้นกรุงอยุธยาก็คือ สมัยพระเจ้าอู่ทองนะ ที่นี่ ได้รับ เป็นที่ที่หนึ่งที่ชาวเมืองอู่ทอง อพยพหนีโรคหามา แล้วก็ ดำริสร้างวัดนี้ขึ้น โดยการได้รับอนุญาตจากพระเจ้าอู่ทองท่าน แล้วก็ สร้างเป็นวัดมาถึงจนปัจจุบันในช่วงที่หลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์ท่านขึ้นเป็นเจ้าวาด ถาวรวัตถุของวัดเทียนถวายนะ ก็มีความชำรุดทรุดโทรมไปเป็นจำนวนมากนะท่านก็บูรณะปฏิสังขรณ์ก็เรียกสร้างถาวรวัตถุ หลังจากท่านสร้างถาวรวัตถุ จน เป็นที่ มั่นคงแล้วนะ ท่านก็ไม่ทิ้งเรื่องของการสร้างศาสนทายาท ไว้ในพระศาสนา สร้างศาสนบุคคล ทั้งในส่วนของบรรพชิตและก็คฤหัสถ์ ในส่วนของบรรพชิต ท่านก็มักจะแนะนำหรือสนับสนุน ในเรื่องของการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งในแผนกธรรมและก็แผนกบาลี จนวัดเทียนถวายนี้ มีปริญญาธรรมชั้นสูงก็เรียกปริญญาธรรมเอกอยู่ในวัดนี้ เป็นจำนวน 2-3 รูปด้วยกัน มีประโยค 9 มีประโยค 8 มี ปริญญาธรรม 6 ประโยคปริญญาธรรม 3 ประโยคอยู่ที่วัดนี้ อันนี้เป็นส่วนของผลงานของท่าน ในส่วนของงานคณะสงฆ์ท่านก็ได้รับ ความไว้วางใจ จากเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็น พระหนุ่มๆเป็นพระหนุ่มๆท่านก็ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นเลขานุการ เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง จนท่านเติบใหญ่มากขึ้น ท่านก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าคณะตำบล บ้านใหม่ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารกิจการคณะสงฆ์จัดตำบลใหม่ ท่านก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางกะดีเขต 2ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลท่านก็มีความ เด็ดขาดนะมีความเด็ดขาดที่ประกอบด้วยเมตตานะมีความเด็ดขาดที่ประกอบด้วยเมตตา นะท่านพูดยังไงทำอย่างนั้นนะ เป็นเหมือนกับพระโบราณเป็นเหมือนกับพระโบราณเป็นพระเหมือนรุ่นเก่า คำพูดของท่านนะ เป็นเหมือนกับคนเก่าๆนะแต่ว่าจริงใจแล้วก็ประกอบด้วยความเมตตา จนท่าน ได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าคณะพระผู้ใหญ่ ในระดับของจังหวัดให้ขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านนะจน ในการคณะสงฆ์ในส่วนของคณะสงฆ์ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุน ทั้งในส่วนของการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งในส่วนของการ กิจการงานของพระศาสนานะท่านไม่ขาดเลยท่านไม่ขาดเลย ฉะนั้น อันนี้เป็นงานของท่านนะที่ตรึงใจส่วนในตัวลูกศิษย์ นะในฐานะที่ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์นะ พูดในนามของพระที่วัดนะท่านก็เป็นพระที่วัดแล้วก็ดูกับท่านมาตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆนะท่านก็ดูแลแล้วก็เอื้อเฟื้อ นะทั้งในส่วนของคำสอน ทั้งในส่วนของ ปัจจัยสี่ต่างๆนะแล้วอาจารย์ก็เป็นรูปหนึ่งที่ท่านสนับสนุน ให้ได้ มีโอกาสทั้งในส่วนของ ความรู้ในการดำเนินชีวิต นะในการดำเนินชีวิตในการรักษาวัด นะรักษาวัดรักษาพระศาสนาสำคัญที่สุดคือความรู้ นะในส่วนของพระปริยัติธรรมนะท่านมักจะพูดเสมอว่า นะหลวงปู่เก่าๆนะท่านมีอุดมการณ์ ที่จะ สร้างวัดนี้ให้เป็นวัดที่เป็นสำนักเรียนอยากมีสำนักเรียนบาลีเกิดขึ้น ท่านก็สนับสนุนให้กำลังใจ นะสนับสนุนให้กำลังใจ นะถึงแม้กระทั่งตัวท่านเองจะกำลังจะจากไปก็ตาม ท่านเองถึงจะกำลัง จะละสังขาร นะช่วงสุดท้ายท่านได้ดำริสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะไว้ที่วัดเทียนถวายแห่งนี้ นะ ซึ่งปกตินะหลวงพ่อพระครูปทุมรัตนพิทักษ์นะท่านจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะท่านจะเน้นย้ำในเรื่องของการบูรณะวัดดูแลวัดแล้วก็สร้างคน อย่างตัวอาตมาภาพเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะทั้งให้การบวชด้วยทั้งให้ความรู้ทั้งให้การท่านสอนเองไม่ได้ท่านก็ส่งไปเรียนนะที่วัดบางหลวงด้วยนะแล้วก็ให้การสนับสนุนให้กำลังใจทุกอย่าง นะ ก่อนท่านจะจากไปท่านก็ดำริสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ก็ถามท่านเพราะแต่ก่อนสมัยตอนที่ท่านยังแข็งแรงดีก็มักจะถามคุยกับท่านเพราะทำงานให้กับท่าน ถามท่านว่าทำไมอาจารย์ถึงดำริสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทั้งที่แต่ก่อนนี้ก็ไม่เคยคิดจะสร้าง ท่านก็พูดคำหนึ่งว่ากูห่วงพวกมึง ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ท่านมองการไกล ก็อาจจะลำบากเรื่องปัจจัยสี่เรื่องการบูรณะวัดนะท่านก็ดำริให้หลวงปู่ทวดสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นนะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชน แล้วส่วนหนึ่งที่โยม ร่วมทำบุญก็จะได้บูรณะวัดเทียนถวายแล้วก็รักษาวัดเทียนถวายเอาไว้ นะให้ ยืนนานตามที่ วัดเทียนถวายของเราตอนนี้มีอายุถึง600กว่าปีเกือบ700ปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะ684ถึง85ปีละ ถือว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่ฉะนั้นก็เป็นคุณูปการเป็นคุณประโยชน์นะที่หลวงพ่อท่าน นะแม้กระทั่งท่านจะจากไปท่านก็ยังห่วงใยลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ยังห่วงใยวัดห่วงใยพระศาสนา แล้วก็วางรากฐานของวัดวางรากฐานของพระศาสนาเอาไว้ ให้เป็นประโยชน์ต่อ ชุมชน ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้เป็นประโยชน์ แก่ชาวโลกตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป
สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ